ตอนนี้ได้ยืนอยู่ที่ท่าเรือ นะครับ หน้าวัด อาคมสิทธาภรณ์นะครับ ซึ่งเป็นวัด ที่มีพระอุโบสถสูงที่สุดในโลกนะครับ นะแล้วก็มีพระ หลวงพ่อทันรวยทันใจนะเป็นองค์ประธานนะครับนะนะยืนสูงเด่นเป็นยาสง่าอุ้มบาทอยู่นะครับ เนี่ย วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อ่า ท่านที่มีจิตศรัทธานะใจบุญใจกุศลนะครับ ชอบทำบุญนะครับ ก็เชิญได้นะครับที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดอาคมสิทธาภรณ์ นะครับ ซึ่งกำลัง ก่อสร้างนะครับ พระอุโบสถ อยู่นะครับนี่ นะพระอุโบสถนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่ง ด้านล่างของพระอุโบสถนะก็จะมี การเอ่ออะไรนะ จุด ทำบุญนะครับ จุดทำบุญ ต่างๆนะครับ แล้วก็มี เอ่อ หลวงปู่นาคาต่างๆนะครับ อยู่ในสระน้ำซึ่งทำไว้อย่างสวยงามนะครับ เชิญได้นะครับที่ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดอาคมสิทธาภรณ์นะครับ ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญหรือว่าสร้างบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับผม